ยังอยู่ที่ซีเกมนะครับคุณผู้ชมครับและซีเกมครั้งนี้ก็ร่วมกับกระทรวงพาณิชย์ครับจัดโครงการชิมช็อปเชียร์นำอาหารและผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นนะฮะมาแสดงเพื่อชาวอาเซียนได้ทำความรู้จักเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของเราครับนางสาวไอรินพันฤทธิ์ครับรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่ากระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬายืนยันว่าทุกสนามซีเกมครั้งนี้มีมาตรฐานพร้อมใช้ในการจัดการแข่งขันรองรับแฟนกีฬาและมีมาตรการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดพร้อมกันนี้ครับทางกกท.ร่วมกับกระทรวงพาณิชย์นะฮะโดยท่านสุปจีนั่นแหละครับก็จัดโครงการชิมช็อปเชียร์นำอาหารและผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นทั่วประเทศที่ผ่านการคัดสรรให้บริการประชาชนที่มาชมกีฬาครับโอ้แคมเปญนี้ดีมากนะฮะให้ชาวอาเซียนเนี่ยไม่ใช่แค่เพราะพี่น้องชาวไทยได้รู้จักว่าของดีประเทศไทยในแต่ละท้องถิ่นเนี่ยเป็นยังไงก็จะเป็นการสนับสนุนสินค้าโอท็อปผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นทั้งอาหารและก็ของกินของใช้ต่างๆด้วยนะครับมีผู้ประกอบการเข้าร่วมงานจำนวนมากทีเดียวนะครับโดยเฉพาะที่บริเวณรอบอินดอร์สเตเดียมในกกท.หัวหมากตอนนี้เกินกว่า30ร้านค้าแล้วนอกจากนี้ไม่ใช่แค่ที่กรุงเทพยังมีที่ชลบุรีที่คุณกุ้งจะไป
เมื่อวานไปมาค่ะ ฟุตบอลหญิงเจอแล้วค่ะเจอบูธแล้วนี่แหละชิมช็อปเชียร์นี่แหละค่ะ
เหรอ นี่
เจอบูธของสินค้าของดีขึ้นชื่อที่จังหวัดชลบุรีเรียบร้อยค่ะ
นะฮะ ดีเลย
แล้วก็ไปอุดหนุนมาเรียบร้อยแล้ว
เยี่ยมมากเพราะชลบุรีนี่ก็เป็นหนึ่งเจ้าภาพนะแล้วก็ยังมีจังหวัดอื่นๆที่ร่วมจัดซีเกมนะฮะไม่ว่าจะเป็นปทุมธานีราชบุรีนครปฐมก็มีของขึ้นชื่อจากท้องถิ่นมาเผยแพร่สู่สายตาชาวอาเซียนเป็นการช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจช่วยเหลือผู้ประกอบการในช่วงซีเกมและจะต่อเนื่องไปถึงกีฬาอาเซียนพาราเกม
ค่ะ
20-26 มกราคมปีหน้าด้วยครับ
ค่ะ